สวัสดีครับอยู่ผมเอี่ยมจาก shutcom นะครับ วันนี้ผมอยู่กับจอ monitor จากทาง Dell เป็นจอ monitor สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ จอตัวนี้เนี่ยเป็นจอที่เหมาะสำหรับกับทุกคนนะครับ ทุกเพศทุกวัยนะครับ เป็นจอ monitor ที่ไม่ว่าคุณจะนำไปใช้ดูหนังฟังเพลงทำงานเล่นเกมนะครับมัลติมีเดียได้หมดนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณจะนำจอตัวนี้ ไปใช้ในการทำงานที่เกี่ยวกับด้านภาพนะครับ ที่ต้องการความถูกต้องของสีค่อนข้างมากนะครับ จอตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ให้คุณได้เช่นกันนะครับ กับจอ Dell 2719HR ไปดูรีวิวกันครับ เอาละครับเรามาดูในส่วนของดีไซน์ของหน้าจอ Dell ตัวนี้กันนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าการดีไซน์ของหน้าจอ Dell ตัวนี้มันดูเรียบหรูดูแพงดูมินิมอลมากจริงๆนะครับ ไม่ว่าผมจะนำไปวางไว้ที่ไหน ห้องไหนออฟฟิศไหนบอกเลยว่ามันสวยจริงๆนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ หน้าจอเนี่ยเขาให้มาเป็นหน้าจอแบบด้านนะครับ สามารถสู้แสงกันแสงสะท้อนได้นะครับ แล้วก็ขอบจอเนี่ยถือว่าทำออกมาได้บางดีทีเดียวนะครับ ขอบจอล่างเนี่ยตรงกลางเนี่ย จะมีเป็นโลโก้ Dell สีเงินนะครับ แล้วก็วัสดุของตรงด้านขอบล่างหน้าจอเนี่ยเป็นพลาสติกเงาดำนะครับ ส่วนในเรื่องของขาจอเนี่ยเขาให้มาเป็นขาจอทรงประมาณคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูแต่ตัดโค้งด้านบนนะ หน้าส่วนของขาหน้าจอเนี่ยไม่สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ แต่สามารถทิ้วเงยนะครับ แล้วก็ทิ้วก้มนะครับ ทิ้วเงยเนี่ยได้ประมาณ 20 องศานะครับ 20 ถึง 21 ลงมาเนี่ยประมาณ 1-2 องศาเท่านั้นเองนะครับ จากสเปคนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านหลังกันครับ เอาละครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าด้านหน้าว่าดูสวยหรูแล้วเนี่ย มาดูด้านหลังเนี่ยผมยิ่งชอบไว้ คือแว็บแรกคือแบบมันหรูจริงๆนะครับ ฝาครอบหลังเขาเนี่ยให้มาแบบเป็นพลาสติกดำเงาเลยนะครับ ตรงนี้ให้โลโก้ เป็น Dell แบบตัวเป้งๆเลย เหมือนแบบอารมณ์รถอะเป็นเบนซ์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเนาะ คือผมบอกแล้วตัวนี้เขามินิมอลจริงๆข้างหลังนี่ไม่มีอะไรเลยโค้งๆนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นตีกรอบนิดนึงให้เราสามารถนำสายเข้าไปเสียบได้ นะครับ แล้วมีโลโก้ รูระบายอากาศเนี่ยอยู่ด้านบนหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของขาจอเนี่ย ทาง Dell เนี่ยเขาบอกว่ามันเล็กกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ แล้วเขาก็ให้รูจัดสายไฟแอบสายไฟเนี่ย พอเรานำสายเนี่ยเสียบแล้วเราก็ลอดออกไป โต๊ะเราก็จะดูไม่รกนะครับ ดีไซน์ด้านหลังก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากบอกเลยว่ามินิมอลจริงๆครับ โอเคครับสำหรับดีไซน์ตะกี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ข้อเสียของหน้าจอตัวนี้นะครับ ด้วยความที่มันเรียบหรูจริงๆเนี่ย คือหน้าจอตัวนี้ไม่สามารถต่อกับ VESA Mount ได้นะครับ สังเกตว่าหน้าจอด้านหลังของเขาเนี่ย คือมัน ฝาหลังเนี่ยคือมันเรียบกริบไปเลยนะครับ ไม่มีรูน็อตอะไรเลย เท่ากับว่าเราไม่สามารถใช้ขาจออื่น ที่ไม่ใช่ขาจอของเขาได้เลยนะครับ ถึงเราจะใช้ได้เนี่ยก็มีข้อจำกัดที่เราต้องซื้อแบบ คล้ายๆเป็นก้ามปูเนี่ยมาล็อกอะ่ะ คือมันหมดความสวยเลยอะนะครับ อันนี้คือข้อเสียของมันจริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไม Dell ไม่ใส่นะครับ ไอ้เจ้า VESA Mount เนี่ยก็คือผมเอาไว้แบบ เนี่ยเอาไว้อะล็อกใส่ขาจอแบบที่ผมใช้อยู่แบบเนี้ยนะครับ เนี่ยผมถอดออกมานะครับ แต่ไม่ใช่จอนี้นะ เนี่ยคือล็อกแบบเนี้ยขาจอแบบเนี้ยคือมันจะใส่ไม่ได้เลย นะครับสำหรับจอตัวนี้ครับโอเค การเชื่อมต่อนะครับ ทาง Dell เนี่ยเขาให้มาเป็น HDMI 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็เป็น DVI 1 พอร์ตนะครับ ด้านซ้ายนะครับเป็น ปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับ ปลั๊กไฟเลี้ยงของตัวนี้ไม่มีอะแดปเตอร์นะครับ เป็นต่อตรงเข้าเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอาละครับเรามาดูในส่วนของสเปคของหน้าจอตัวนี้กันนะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยให้ขนาดมาถึง 27 นิ้วนะครับ หน้าจอเป็นแบบจอด้านนะครับ ลดแสงสะท้อนเนาะ panel เป็นแบบ IPS นะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยหน้าจอตัวนี้สามารถ นำไปทำงานในส่วนของภาพวิดีโอที่ต้องการความถูกต้องของสีค่อนข้างสูง นะครับ หน้าจอตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ แต่มันอาจจะไม่ได้สู้กับ รุ่นพี่ของมันที่มันแบบราคา 3 4 5 หมื่นนะครับ ที่ความถูกต้องของเขาสูงมากๆ แต่ความถูกต้องระดับนี้เนี่ยสำหรับผมอะผมว่าช่างภาพทั่วไปหรือ production เนี่ยที่มันไม่ได้ใหญ่เกิน ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สำหรับหน้าจอเนี่ยสบายมากนะครับ แล้วก็มาถึงความคมชัดนะครับให้มาที่ Full HD นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 75 Hz สำหรับการเล่นเกมทั่วไปเนี่ย สำหรับเกมเมอร์ระดับเริ่มต้นระดับกลางระดับสูงที่ไม่ได้จริงจังกับการเล่นเกมมากเนี่ย ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์สบายๆนะครับ แล้วก็ความสว่างให้มาที่ 300 nit นะครับ นี่ผมยังปรับไม่เต็มร้อยนะ กับไฟ 2 ดวงเต็มๆเนี่ย ผมยังมองได้แบบเนี่ยผมมองเกือบ 90 องศานะ ด้วยความเป็น IPS นะครับ ผมยังมองความถูกต้องของสีเนี่ยสูงอยู่เลยนะครับ มองชัดมองเห็นปกติเลยนะครับ แล้วก็อัตราส่วนเนี่ย ให้มาที่ 16:9 ก็ทั่วไปของจอนะครับ จอทั่วไปเลยนะครับนำไปดูหนังเล่นเกมฟังเพลงทำงาน สำหรับสเปคประมาณนี้ มันสบายมาก สเปคของจอตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมบอกแล้วจอตัวนี้มันมินิมอลมากๆครับ สำหรับเทคโนโลยีที่มากับจอตัวนี้นะครับ เด่นๆ 3 เทคโนโลยีนั่นเองนะครับ 1. AMD FreeSync นะครับ ก็เป็นทั่วไปของสมัยจอสมัยนี้นะ ที่จะให้ AMD FreeSync มาป้องกันภาพฉีกขาดนะครับสำหรับคอเกมเมอร์อย่างเรานะครับ 2. Comfort View นะครับ ทาง Dell เนี่ยเขาเคลมมาว่าหน้าจอของเขาเนี่ยมีเทคโนโลยี Comfort View ซึ่งเทคโนโลยี Comfort View ของเขาเนี่ยมันคือเทคโนโลยีที่จะป้องกันแสงสีฟ้าที่จะมาทำลาย สุขภาพของดวงตาเรานะครับ เขาบอกว่าหน้าจอของเขาเนี่ยที่มีเทคโนโลยี Comfort View เนี่ยจะทำให้มีแสงสีฟ้าที่มาทำลายสุขภาพดวงตาของเราเนี่ย น้อยมากนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเทคโนโลยี Flicker Free นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ย นะครับจะทำให้ลดการสั่นไหวของภาพนะครับลดการสะท้อนของหน้าจอทำให้เราใช้งานหน้าจอของเขาได้เนี่ย ลดความล้านะครับ ใช้ได้ยาวนานนะครับ ก็ประมาณนี้เทคโนโลยีของเขานะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมตั้งแต่ต้นมาถึงจุดๆนี้เนี่ยผมคิดว่าท่านผู้ชมคงอยากจะทราบราคาของหน้าจอตัวนี้กันแล้วนะ หน้าจอตัวนี้เนี่ยสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับราคานี้สเปคนี้ผมว่ามันค่อนข้างสมราคานะครับ กับหน้าจอ 27 นิ้ว IPS Full HD 75 Hz นะครับผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ ผมมองว่ามันเหมาะกับทุกคนที่ใช้งานทั่วไป ใช้งานหลากหลาย ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกม เล่นเกมก็ระดับเริ่มต้น 75 Hz มันเพียงพอสำหรับเกมเมอร์ทั่วไปอย่างเรานะครับ ไม่ได้จริงจังกับมันมากนะครับ ก็จอตัวนี้สามารถทำได้สำหรับงาน production งานภาพที่ต้องการความถูกต้องของสี ด้วยความที่ผมเป็นช่างภาพนะครับ รับงานช่างภาพที่รับงานแล้วนะ ก็สามารถใช้หน้าจอตัวนี้process ภาพได้แบบสบายๆเลยนะครับ สำหรับหน้าจอ Dell ตัวนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีความเห็นอย่างไร หรือว่าอยากให้ผมรีวิวอะไร หรืออยากจะให้ผมปรับปรุงด้านอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ